สวัสดีค่ะ ตอนนี้วันที่18แล้วค่ะ วันนี้วันที่18แล้ว เย้ เราไม่ต้องกักตัวแล้ว วันนี้เป็นวันแรกที่ ไม่ใช่วันแรกหรอก วันนี้ก็ จะไปซื้อของเข้าบ้าน เพราะว่ากักตัว3 วันลำบากมาก เพราะว่าไม่มีอะไรเลย เพราะไม่ค่อยได้เอาของมาจากไทยเลย วันนี้8 โมง 8 โมง 9 โมงตื่นเช้ามาก เย้ ร้อน ว่าจะไปซื้อพวก ไดร์เป่าผม เอ้ยไดร์เป่าผมมีแล้ว มีที่หนีบผม คือที่บ้านเขาอ่ะก็มีให้หลายอย่างอยู่นะ ก็มีผ้าห่มมีอะไรนี่แหละ เอ้ยไม่มีดิ ไม่มีผ้าห่มไม่มีอะไรเลย ก็คือ ก็ไม่มีอะไรเลย แล้วก็ผ้าเช็ดตัวก็ไม่มี อันนี้ก็คือต้องไปซื้อผ้าเช็ดตัวตอนที่กักตัว ก็ใช้เสื้อผ้าเช็ดไปก่อน เฮ้ยเดี๋ยวเราให้ดูตึกตรงนี้ดีกว่า สูงไหม สูง ใกล้เหมือนกันเลยนี่ ถึงแม้ว่าประเทศมันจะเปิดแล้ว แต่เราก็ยังต้องใส่แมสกันอยู่นะคะทุกคน มันก็ยังต้อง แบบ แต่ว่าในพื้นที่สาธารณะไม่แน่ใจว่าเราอะไม่แน่ใจนะว่ามันสามารถ ถอดได้หรือยัง แต่ว่าสมมติถ้าเข้าไปในร้านหรือว่าเข้าไปในพื้นที่อาหารอันนี้น่าจะต้องใส่อยู่ของทุกประเทศแหละ อันนี้น่าจะเป็นทุกประเทศนะคะ ที่จะต้องทำอยู่แล้วอะไรเงี้ย แล้วตอนนี้เราก็ถึงเคมาร์ทกันแล้วค่ะทุกคน เคมาร์ทมันแบบเหมือนกับ โฮมโปรเหมือนกับ บิ๊กซีบ้านเรา ที่แบบว่าของน่าจะเยอะกว่า อันนั้นก็จะเป็นสตรอเบอรี่ก็มี มันก็จะเป็นพวกเบอรี่ ทุกคนร้านนี้เขารับสมัครพนักงานด้วยดี ร้านนี้ แนะนำอีกอย่างหนึ่งที่จะต้องซื้อแล้วก็สมควรที่จะต้องซื้อคือโลชั่นเพราะว่าอากาศที่เนี่ย มันแห้งแล้วก็ น้ำอ่ะเวลาร้อนอ่ะ ร้อนจนแบบ ผิวจะไหม้ผิวจะแบบ เฮ้ยร้อนมากอ่ะแล้วมันผิวทำให้ผิวแห้งก็เลยต้องซื้อโลชั่นอะไรเงี้ยตอนนี้อยู่ The Body Shop ตอนนี้ทุกคนเรากำลังเครียดเรื่องซิมอยู่ว่าเราจะใช้ซิมของค่ายไหนเพราะว่าสมมติว่าเป็นค่ายที่อยู่ข้างหลังเนี้ยมัน50 จิก50 เอ้ย50 จิก40 ดอล40 ดอลเนี่ยก็คือ1,200คุ้มไหม แล้วเราต้องใช้เยอะเน็ตเยอะขนาดนั้นไหมอันนี้ก็เดี๋ยวดูอีกทีแล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งที่อยู่ข้างๆกันก็เดี๋ยวดูก่อนว่า ต้องใช้อันไหน ทุกคนเราได้เบอร์มาแล้วนะคะ ว่ามันมีเบอร์อะไรบ้างซึ่งเราเลือกมาก็ต้องมีเบอร์9เบอร์4แล้วก็เบอร์5เพราะว่าที่ไทยก็จะมีเบอร์9เบอร์4แล้วก็เบอร์5เป็น lucky number เย้ ตอนนี้เราเป็นบ้าหอพังเลยค่ะทุกคน ดูสิ เราถึงบ้านแล้วค่ะทุกคนแล้วก็เมื่อกี้เรียก Uber ใช่ปะเราอะมีของเยอะมากเลยแล้วทีเนี้ย คือเราอะไม่รู้อันนี้คือความไม่รู้แล้วก็อยากจะบอกทุกคนไปเลยนะคะว่าสมมุติถ้าเราเรียก Uber เนี่ยเราควรที่จะบอกเขาด้วยนะคะว่าเรามีของอย่างเราเนี่ยมีกระจกที่มันใหญ่มากใช่ไหมแล้วก็มีของเยอะแยะไปหมดเลยทีนี้เราเข้ามาถึงในรถใช่ไหมเขาก็บอกว่า คือเขาอะเหมือนเขาไม่โอเคที่แบบว่ามีของแล้วทำไมไม่บอกอะไรเงี้ยเนี่ยก็โดนบ่นเป็นชุดเลยบ่นอยู่บนรถอะพูดอยู่นั่นอะภาษาอังกฤษแต่ดีนะเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างก็เลยแบบ ขอโทษเขาไปแต่เราอะที่จริงเราผิดแหละว่าโอเคเราเพิ่งรู้กฎของออสเตรเลียไงว่าสมมติถ้าเรียก Uber เราต้องบอกด้วยนะว่ามีของเยอะแยะไปหมดเลยอะไรเงี้ยเพื่อที่จะให้เขาไม่ว่าหรือแม้กระทั่งสมมติถ้าเรามา2คนแต่ว่าในแอปมาคนเดียวเราก็ควรบอกเขานะคะว่าเรามา2คนนะคะไม่ควรที่จะ เลือกแบบคนเดียวไปทั้งที่เรามี2คนอันนี้ก็จะผิดเหมือนกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ summer คนอื่นเขาแต่งแบบว่า chill จัดเลยแต่ว่าของเราอะคือแบบโอเค หนาวมากมั้งแล้วคนอื่นมันก็น่าจะมีคนมองแล้วเราว่านะมันน่าจะมีคนมองบ้างแหละเพราะว่าใส่ hood ทั้งที่เฮ้ยฮัลโหล summer นะอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวไปดูว่า จะออกหรือไม่ออกแล้วก็เดี๋ยวจะดูว่ามีอะไรบ้างอะไรเงี้ยซื้อมาเยอะมากพอสมควร แล้วเราก็ตกมาที่ร้านอาหารไทยเหมือนเดิม <laughs> เพราะไม่รู้จะกินอะไร แล้วก็ร้านอาหารไทยนี้ชื่อว่าตะวันแดง เป็นร้านร้านหนึ่งที่แบบว่ามีคนแนะนำมา เยอะเหมือนกัน แล้วก็ จะมีพวก ของกินนี่แหละก็เป็นส้มตำตอนนี้ก็สั่งส้มตำไปสั่งลาบไปแล้วก็ สั่ง ต้มแซ่บกระดูกอ่อนไป ประมาณนี้ ข้าวเหนียวไก่ย่างด้วยเดี๋ยวดูกันออกมาว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงแล้วก็บิลอ่ะจะเท่าไหร่ แต่อย่าคิดเป็นเงินไทยเลยแต่ว่าร้านนี้คนเยอะนะเยอะเลยแหละไม่ใช่เยอะธรรมดา ไก่ย่างที่แบบว่า6อันเริ่มใครมาคนเดียวอันนี้ต้มแซ่บ ชานม อีกอย่างหนึ่งมาแล้วจ้า ข้าวเหนียวหมู ส้มตำมาแล้วจ้าแม่ แล้วก็ได้มาเดิน เอ้ยตอนเนี้ย6 โมงละทุ่มหนึ่งดีกว่าทุ่มหนึ่งแต่ว่าคือแบบก็ยังมีแสงอยู่เลย คือเหมือนบ้านเขาจะมืดตอน2 ทุ่มเหมือนอเมริกาเลย แต่บ้านเราอะแม่งมืดเร็ว อะไรอะ ตอนนี้เรากำลังจะไปสะพาน อะไรไม่รู้อ่ะจะแปะชื่อไว้ตรงนี้ เราจะไม่รู้ว่าชื่อว่าอะไร อันนี้ Darling Harbour ที่เรากำลังจะไปกันนะคะทุกคน โอ้ย เมื่อกี้นะคะ ก็คือด้วยความที่เดินนานแล้วก็แบบใส่รองเท้าแตะมาไง แบบหาทำไง ก็เลยเจ็บ เจ็บแล้วก็เลยไงซื้อรองเท้าใหม่ เพราะมันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นแผลแล้วอ่ะมันไม่แบบมันเจ็บอ่ะ รองเท้ามันกัดด้วยอ่ะมันไม่ได้ไม่ไหว ในเมืองของจริง เฮ้ย เห็นไหมคะน่ารักจังเลย <laughs> ทุกคน รถมันไม่พังหรอ งงนี่ นี่ ทุกคนมีคนอยากนั่งชิงช้าสวรรค์ตรงเนี้ย แต่เราเป็นคนที่ไม่ชอบนั่งชิงช้าสวรรค์เพราะอะไรว่าเพราะมันแพง มันเหมือนเราไปอยู่บนตึกดาดฟ้าเฉยๆอ่ะแล้วมันก็หมุนแล้วนี่มันหมุน อาลา Happy New Year.
มาทุกคนเลย